ล่าสุด สี่สาม ไม่เป็นไร สวัสดีครับทุกคนครับอยู่ผมนุ้ยเน็กนะอยู่กับช่อง N Next นะทุกคนครับฝากกดติดตามด้วยนะช่องใหม่ของผมนะฮะ N Next นะทุกคนครับใน YouTube นะครับผมแล้วก็แฟนเพจก็ N Next เหมือนกันนะ N Next อย่างเดียวไม่มี ซี เอช ไม่มีทั้งนั้น N Next ตรงๆเลยนะทุกคนครับฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งกด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะฮะช่องใหม่นะครับนะฮะกลับมาเต็มตัวแล้วนะทุกคนครับเดี๋ยวลุยกันวันนี้มาประเดิมด้วยกันเดี๋ยวเราไปฟรีสไตล์ฟรีโซนแล้วก็ไปม่อสาวจนกว่าจะได้เฟซหรือ ไอ จี กันโอเคไหมวันนี้จะไม่เลิกเว้ยจนกว่าจะได้เฟซหรือ ไอ จี ลุยเลยทุกคนไป คุยได้กันก่อนไปไหน
ไม่มีอะไรจะคุยอย่ามายุ่งกับเรา
เอ้ยชื่อชื่ออะไรอ่ะอยากรู้เฉย
ชื่อคะอะไรนะ
ฮะเฮ้ยชื่อของกับเราเลย
ชื่ออะไรอ่ะ
ฮะอะไรก็
ไม่ใช่แล้ว
คิดไม่ทัน คิดไม่ทัน เดี๋ยว
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วอันนี้ก็
เออ รีบไปไหนเดี๋ยววันนี้ หนีทำไมเนี่ย
พี่โอปอช่วยด้วย
หนีทำไมขอถามเหตุผลก่อนหนีทำไม เดี๋ยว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 หนีทำไมเนี่ย
พี่ทำอะไรเพื่อนหนู
ไม่มีอะไรพี่อะแค่พี่แค่บอกว่าพี่อยากรู้จักเราเลยอยากให้เพื่อนเราแนะนำเราให้พี่แค่เฉย
โอ้ยไม่ไม่ใช่แล้วพี่เพื่อนหนูชอบเพื่อนหนูชอบเนี่ยหัวขาวคนนี้เขาชอบ
ไม่ใช่ไม่เอาพี่ชอบเรามากกว่า <laughs> เราเรารู้ไหมทำไมดาวต้องอยู่บนฟ้า
ก็ไม่อยากรู้
ที่ดาวมันต้องอยู่บนฟ้าเพราะว่าถ้าดาวมันลงมาอยู่บนดินมันจะสวยสู้เราไม่ได้ไงเราพี่เห็นเราหัวขาวๆแบบนี้เราปล่อยใหญ่ได้ไหมเนี่ย
อันนี้ถามหัวมาดูนะ
<laughs> ไม่เราปล่อยใหญ่ได้ไหมอะ
ถามถามถามอ่ะถามเลยอ่ะก็ไม่ถามมาถามเลย
ถ้าปล่อยใหญ่ไม่ได้ปล่อยในได้ไหม <laughs> ระหว่างแมวกับหนูเราชอบอะไรอุ้ย
ไม่ชอบพี่อ่ะไม่ชอบพี่อ่ะ
อุ้ย
โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจทำไม
แต่พี่ชอบหนูนะ
เป็นถึงไม่ชอบพี่
อยากให้รู้จักกันก่อนไม่ได้เหรอทำไมเราต้องปิดโอกาสพี่อ่ะอนาคตเราอาจจะเป็นเนื้อคู่กันจับมือแต่งงานกันก็ได้นะ
อันนี้พี่ออกแนวเพ้อเจ้อปะ
เออเลิกไปละ
ฮะพี่พี่มีเหี้ยอะไรปะพี่พี่มีเหี้ยอะไรปะ
แม่งเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยใจเย็นครับเกิดอะไรขึ้นครับ
ไม่ไม่พี่ไอไอคนนั้นวิ่งตามเพื่อนหนูพี่
มา
อ๋อนิสัยไม่ดีเนาะ
มันมันจริงพี่จริง
แล้วว่าแต่พวกเราชื่ออะไรกันบ้างอะ
ชื่อชื่อเปเปอร์ครับ
เปเปอร์เปเปอร์นี่เป็นผู้ชายหรือผู้หญิง
เป็นกระเทยครับ
เป็นเป็นลาอูนครับพี่
ละอูนแม่มึงไอ้เหี้ยไอ้กระจอก
<laughs> ขอขอชื่อเฟซได้ไหมพี่ได้แน่ใจว่าเราเป็นน้องสาว
หนูหนูเล่นแต่ไอจีอะดิพี่
ไอจีก็ได้พี่ได้แบบเอ้ยเลือกถูกว่าน้องสาวไง
มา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 
แล้วเราเราอยู่จังหวัดอะไรเปเปอร์ชื่อเป
อยู่ชลบุรีพี่
พี่ไปชนเมื่อไหร่พี่จะชอบไม่สบายตลอดเลย
พี่ยาเขาจะเล่นมามุกไหน
เพราะเขาเขาบอกว่าเป็นไข้ที่ชนจะได้เป็นคนที่ใช่เลยเล่นอะไรกูเนี่ย
โอ้โหเรียกกูว่าละ
เอ้ยแล้วเราใส่ ชุดไอ้อะไรเนี่ยปลาฉลามแบบนี้เราปล่อยใยได้ไหม
ไม่ได้พี่มันคือไก่
อ๋อถ้าปล่อยใยไม่ได้ปล่อยในได้ไหม ในใจเราอ่ะในใจเรา เฮ้ยรีบไปไหน กลับมาก่อนกูไม่น่าเล่นมุกนี้เลย เฮ้ยพี่หมายถึงปล่อยในใจเราเราหนีทำไมเนี่ย
ไม่ไม่พี่พี่พี่มันมือมือมันโดนกดวิ่งพี่
อ๋อนึกมันหนีพี่ไปซะละแมวกับหนูชอบอะไร
ชอบหมาพี่ชอบหมา
แต่พี่เกลียดหมาเพราะพี่ชอบหนูเฮ้ยทำไมคนมันรวมอยู่ตรงนี้เยอะจังวะเราเป็นคนดังหรือเปล่าเนี่ย
ไม่พี่หนูเป็นคนคนเบาคนเบา
หรอเป็นเปลี่ยนเป็นคนของพี่แทนได้ไหม
ไม่ได้พี่เดี๋ยวผัวด่าเดี๋ยวผัวด่า
เธอมากับผัวเธอตัวกับไอ้ว่าโสด
เอ้า แล้วน้ำกับเปเปอร์นี่ชอบคนที่หน้าตาไหมถามตรง
เอาตรงๆเหรอชอบพี่ชอบคนที่หน้าตา
ๆหรอเมื่อก่อนอ่ะพี่ก็ชอบคนที่หน้าตานะแต่ตอนเนี้ยพี่ชอบคนตรงหน้าเนี้ยชอบคนตรงหน้าเนี้ย
แค่มองตาฉัน please don't walk away จะพาไป Milky Way ที่มี
โอ้ ใครอยู่ตรงหน้าพี่เปล่าวะ
เอ้ย ทำไมหนีหน้าพี่ทำไม
ใครใครอยู่ตรงหน้าพี่อ่ะ
หนีหน้า หนีหน้า เฮ้ยหนีหน้าพี่ทำไมอ่ะเฮ้ยอย่าอย่าแย่งกันดิอยู่หน้าพี่ดิ
พี่อ่ะ
หลังไม่ได้พี่ว่า
หน้าบ้านพวกเรานี่เป็นถนนแบบดีเลยไหมหรือว่ายัง
เป็นเป็นป่ารกร้างพี่
เออดีเป็นถนนลูกรังอยู่เหรอ
พี่เป็นป่าเป็นป่า
จริงๆอ่ะเมื่อก่อนถนนหน้าบ้านพี่มันก็เป็นถนนลูกรังนะแต่ว่าตอนนี้เปลี่ยนละมันจะเปลี่ยนอนาคตมันจะเป็นถนนของลูกเรา
โอ้ยไม่มีทางพี่ไม่มีทาง
รู้แล้วว่าเธอไม่จริงใจเราไม่มีความหมาย
พี่พี่ชายพี่ตื่นจากฝันให้หน่อยได้ปะ
ถ้าในฝันพี่มีเราพี่ฝันไปตลอดก็ได้นะ
อุ้ยกลัว
ระหว่างจะไปเที่ยวทะเลกับขึ้นเขา เปเปอร์ชอบไปไหน
อ่าอยู่บ้านพี่อยู่บ้านดีกว่าเงียบสงบดี
ทำไมเราไม่ขึ้นเขาอ่ะ
ไม่เอาพี่ขี้เกียจปีนนะเมื่อย
ถ้าเหนื่อยขึ้นเขามาขึ้นเราก็ได้นะ
โอ้ ไปจะไปไปที่ที่ดีกว่าอย่าอยู่กับฉันเดียว
เฮ้ยเสียงเราเพราะแบบนี้ลายมือเราสวยไหม
ก็พอได้อะพี่จะเขียนให้ดูเอาปะล่ะ
ถ้าลายมือเราสวยพี่ยืมไปจดทะเบียนสมรสได้ไหมหรือว่าแบบเราช่วยถ่ายแบบบัตรประชาชนให้พี่หน่อยได้ไหมตอนนี้พี่เริ่มไม่มั่นใจว่าเราแบบเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายอ่ะพี่อยาก
กูเป็นผู้หญิง
พี่อยากดูคำนำหน้าในบัตรประชาชนเราไงว่ามันเป็นนางสาวหรือว่านางฟ้า เรารู้จักกับโอไหม
ไม่รู้จักเนี่ย
โอกาสที่เราจะได้รักกันอ่ะ
อี ค่ะ
พี่รู้ว่าเรารู้จักไอ้บุบใช่ไหม
ไม่รู้จักเนี่ย
ไอ้บุบมันเป็นคนพาพี่มารู้จักเรา
โอ้ยไม่รู้จักเลยเนี่ยใครวะ
ไอ้ไอ้ไอ้บุพเพสันนิวาสอ่ะ
อีค่ะ
น้ำบ้านมีต้นไม้ไหม
พอ มันก็ต้องมีดิพี่
ไปตัดทิ้งให้หมดเลยแล้วค่อยมาเริ่มต้นใหม่ด้วยกัน
ไม่เป็นไร ฉันเข้าใจ ไปเถิดไป ไม่ต้องห่วง